ปลาทองท่องนิยาย บทที่เจ็ดสิบเจ็ด ราตรีหลังฝนพรำนำพาไอหนาวเย็นจากพื้นผิวน้ำพัดแผ่วมาเป็นระลอกทว่าภายในกระโจมหลวงอันใหญ่กลับอุ่นสบายด้วยสองมุมกระโจมมีกระถางไฟให้อบอุ่นอีกทั้งบนเตียงใหญ่ภายใต้ผ้าห่มผืนหนาชายหญิงสองร่างเปลือยเปล่านอนกอดกวัดแนบชิด ฮูหยินแน่ใจหรือว่าศึกวันพรุ่งนี้จะออกรบด้วยด่านเทียนกวนพิชิตง่ายดายเพียงนั้นเจ้าจะลงแรงให้เหน็ดเหนื่อยไปใหญ่ มีสู้พวกเราแยกขบวนไปยังทิศทางบุรพามุ่งหน้าไปวัดชงเหมือนเลยไม่ดีกว่าหรือข้าเองก็อยากเห็นทำที่ว่านั่นโดยเร็ว หวานเอี้ยนเหอเจียนกระซิบหารืออยู่ข้างหูภรรยาฝ่ามือใหญ่ข้างหนึ่งเคล้นคลึงทรวงอกอีกอย่างลุ่มหลง ด่านเทียนกวนอยู่เบื้องหน้านี้แล้วใครอยากร่วมรบเป็นขวัญกำลังใจแก่เหล่าทหารหากด่านเทียนกวนแตกพ่ายกำแพงเมืองเปี้ยนจริงก็ไม่นับเป็นอะไรแล้ว เวลานั้นพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เส้นทางลับอีก อย่างฟานอี้นอนหนุนท่อนแขนแข็งแกร่งตอบเรียบเรื่อยด้วยใช้กระวัดคุณคิดถึงเรื่องราวของบุตรสาว ฮูหยิน ช่างเป็นภรรยาคู่ใจที่ประเสริฐโดยแท้มีแต่คนดวงตามืดบอดและโง่งมเช่นเจ้ากวงเท่านั้นที่มองไม่เห็น เขาทำไข่มุกเม็ดงามกระเด็นหลุดมือมาถึงข้าแล้ว ข้าไม่ยอมปล่อยให้ไข่มุกเม็ดนี้หลุดมือไปเอ็นขาดหากผู้อื่นคิดทวงคืนข้าจะอมเอาไว้ในปากเสีย กล่าวจบหวันเอี้ยนเหอเจียนก็เลื่อนตัวลงไปประกบริมฝีปากรวบยอดทรวงอกสีแดงเรื่อมาหยอกเย้าดูดดื่ม อาเจียนท่านเหลวไหลใหญ่แล้วอีกไม่กี่ชั่วยามก็ต้องคลำศึกใหญ่ยังคิดจะออกแรงอีก อย่างฟานอี้ยิ้มดุอย่างไม่จริงจังนัก ก็เพราะต้องคลำศึกใหญ่อย่างไรเล่า จึงต้องว้าวอนขอกำลังใจจากภรรยาสักหน่อย แต่นี่ฮูหยินใจลอยคิดถึงเรื่องใดอยู่ ข้ากำลังคิดเรื่องหนิงเอ๋อกับเฉินเนื้อผู้นั้น ข้าพอจะมองออกว่าบุตรสาวก็มีใจโอนเอียงอยู่บ้างไม่รู้ว่าการที่ข้าพาบุตรสาวกลับแคว้นจินจะเป็นการจับยวนยางแยกออกจากกันหรือไม่ อย่างฟานอี้เอ่ยถึงสิ่งที่คุณคิดอยู่เมื่อครู่เมื่อเล็กรูปไล้เลือนผมยาวสยายของสามีไปมาหวานเอี้ยนเหอเจียนได้ยินดังนั้นจึงผละริมฝีปากจากทรวงอกคู่งามเงยหน้าขึ้นอมยิ้มเล็กน้อย เรื่องวาสนาชะตารักเกี่ยวพันกับคนสองคน พวกเขาเป็นบิดามารดาทำได้เพียงเฝ้ามองอยู่ห่างๆปล่อยให้พวกเขาได้ตัดสินใจกันเองเถิด ก็จริงของท่าน หลังได้รับคำปลอบโยน หัวใจของหยางฟานอี้พลันรู้สึกเบาสบายปลอดโปร่งก่อนจะคลี่ยิ้มลงมา ซึ่งรอยยิ้มนั้นงดงามชวนให้หัวใจของคนเป็นสามีกระตุกเต้นไม่เป็นจังหวะ ถึงกับโน้มตัวไปประกบจุมพิตริมฝีปากนุ่มละมุนของคนใต้ร่าง ดูดเม้นเลียวเล็กๆ กว่าชิมน้ำหวานในโพรงปากของภรรยาอย่างดุดันเสน่หา หยางฟานอี้ถูกบดจูบจนหายใจแทบไม่ทัน แต่กระนั้นริมฝีปากแดงก่ำช้ำชื้น ก็เพเยอตอบรับจุมพิตด้วยความเต็มใจ เลียวลิ้นร้อน คลอเคลียเกี่ยวกวัด เสียงครางแผ่วอย่างสุขสมสอดประสานถามว่าในตอนที่หวันเอี้ยนเหอเจียน ถอนจุมพิตจากริมฝีปาก เลื่อนกายลงต่ำลงมาดูดเม้ม ลำคอขาวพองหอมกรุ่น ชายหนุ่มพลันสังเกตว่าจู่ๆภรรยาก็คอพับคออ่อนลงไปอีก เสียงครางแผ่วเหือดหาย เปลือกตาบอบบางไปสนิท ร่างกายไร้การตอบสนองใดๆ ฮูหยิน ฮูหยิน หวันเอี้ยนเหอเจียน เงยหน้าขึ้นร้องเรียกด้วยความตกใจ ก่อนจะรีบสำรวจชีพจร วิญญาณของนางหลุดออกจากร่างอีกแล้ว ใบหน้าคล้ำคมของหวานเอี้ยนเหอเจียนพลันซีดเผือด เหงื่อเย็นไหลซึมผุดพราย ชายหนุ่มพยายามรวบรวมสติสัมปชัญญะประคองตนเองไม่ให้เกิดอาการสติแตก เหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา ไม่เป็นไร อาเจียน เจ้าต้องใจเย็นๆ ผ่านฟ้าสางไปฮูหยินก็ฟื้นแล้ว บาเดี๋ยวฮูหยินก็ฟื้นขึ้นเหมือนทุกครา หวานเอี้ยนเหอเจียน สะกดจิตตนเอง พยายามระงับมือไม้สั่นเทา ลุกขึ้นเดินไปหยิบอาภรณ์มาสวมใส่ให้ภรรยาและตนเอง เขาไม่คิดจะบอกให้บุตรสาวนางร่วงรู้ มาอย่างนั้นหวานหนิง ต้องเข้ามานั่งดูเขา นอนโอบกอดคร่ำครวญ เพียกหามารดาของนางให้ขายหน้าอีก ถัดจากนั้นก็บรรจงนวดมือนวดเท้าภรรยา เพื่อไม่ให้ร่างของนางเย็นเชือดจนเกินไปนัก ฮูหยิน เจ้าต้องฟื้นกลับมาหาข้า เจ้าจะทอดทิ้งข้าไม่ได้ เวลาล่วงผ่านมาถึงต้นยามอิน ซึ่งเป็นกำหนดการในการเคลื่อนพล บุกโจมตีด่านเทียนกวน หวานเอี้ยนเหอเจียน ไม่ได้นอนทั้งคืน จะต้องจัดใจพลาออกจากห่างภรรยา ลุกขึ้นไปสวมอาภรณ์พิธีการ เพื่อออกไปส่งกองทัพด้วยตนเอง แล้วแจ้งแก่เหล่าแม่ทัพให้ทราบว่า เขาและภรรยาจะไม่ไปร่วมรบในครั้งนี้ เฝ้ากระโจมเอาไว้ให้ดี หวานเอี้ยนเหอเจียน สั่งการทหารยามหน้าประตู แล้วเดินเร็วๆออกไปยังลานกว้างเบื้องนอก ที่ยามนี้มีทหารจำนวนหนึ่งแสนนาย สวมชุดเกราะยืนเข้าแถว เตรียมออกรบกันพร้อมเพรียง เจินผิงไม่ได้นอนทั้งคืนเช่นกัน เนื่องจากวันนี้ทหารส่วนหนึ่งต้องออกรบทำให้นางถูกทหารผู้คุมประจำการกระโจมครัวบังคับให้จัดเตรียมเสบียงอาหารสำหรับกองทัพตลอดทั้งคืน แต่ด้วยความที่หลายวันมานี้ นางพยายามกล้ำกลืนฝืนตนเอง หัวอ่อนว่าง่าย ทหารผู้คุมเลยมีท่าทีผ่อนปรนให้นางไม่น้อย มิได้เฝ้าติดตามทุกฝีก้าวเหมือนเช่นที่ผ่านมา วันนี้เสร็จงานจากในกระโจมครัว เจินผิงก็ลอบออกมาดูฮ่องเต้จินฮองซี ส่งกองทัพไปรบอยู่ไกลๆ นางแพทย์สยาววานหนิงไปอยู่เสียที่ใด หรือว่าติดตามกองทัพไปออกรบ เจินผิงคาดเดา หาได้ไม่ง่ายนัก ที่จะเห็นฮ่องเต้จินหงซีอยู่ตามลำพัง โดยเพราะทุกเวลาเขามักติดตามหวานหนิงเสมือนเงา เมื่อคิดได้ดังนี้ หญิงสาวจึงตัดสินใจ เดินย้อนกลับไปที่กระโจมครัว อาศัยช่วงเวลาที่ทุกคนล่าถอยไปพักผ่อน ลอบถือถาดอาหารออกมาเงียบๆ แล้วรีบสาวเท้า เดินไปยังกระโจมหลวงหลังใหญ่ เข้าไปไม่ได้ ทหารยามหน้ากระโจมหลวง รีบชูดาบขึ้นขวางทาง ข้าเป็นคนของกระโจมครัว เมื่อครู่ฝ่าบาทมีรับสั่ง ให้จัดสำรับเช้าให้เร็วขึ้นหน่อย แล้วให้ยกมาที่นี่ ทหารยามทั้งสองคนกวาดตาพิจารณาสตรีเบื้องหน้า แม้อยู่ในชุดแรงงานทาส หากแต่ใบหน้าของนางงดงามหมดจด ดูไร้พิษภัย แต่อย่างไรนางก็หาใช่คนคุ้นเคย พวกเขาจึงต้องไตร่ตรองให้ดี แต่เจ้ามิใช่คนที่ยกสำรับมาส่งประจำ คนที่โรงครัวล้วนยุ่งวุ่นวายกับการตระเตรียมเสบียงให้เหล่าทหารไปออกรบกันทั้งคืน ยามนี้แต่ละคนก็ยังไม่เสร็จงาน เขาว่างงานอยู่ผู้เดียว ท่านผู้คุมและให้ข้ายกสำรับมาส่งแทน หากพวกท่านไม่เชื่อคำข้าก็ไม่เป็นไร หากฝ่าบาทกลิ้วจะมากล่าวโทษข้าไม่ได้ กล่าวจบเจินผิงก็แซงทำทีไม่สนใจ หมุนกายเดินกลับออกไป ทหารยามได้ยินดังนั้นก็หวั่นกลัวความผิดขึ้นมา หากฝ่าบาทกลิ้ว พวกเขาก็คงรับมือไม่ไหว ว่าเดี๋ยวก่อน เจ้าเข้าไปได้ วางสำรับเสร็จก็รีบออกมา เจินผิงรีบเก็บซ่อนรอยยิ้ม ปรับสีหน้าให้เป็นปกติ หันมาค้อมศีรษะให้ทหารยามเล็กน้อย แล้วเดินผ่านประตูกระโจมเข้าไปด้านใน แม้ได้ยินทหารบอกให้เร่งรีบ แต่ว่าเจินผิงไม่สนใจฟังแต่อย่างใด นางตั้งใจจะดึงเวลาอ้อยอิง รอจนกว่าฮ่องเต้จินหงซีจะกลับมา นางอาจไม่งามล่มบ้านล่มเมืองเท่าหวานหนิง แต่นางอายุมากกว่าหวานหนิงถึงสองปี รูปร่างย่อมเป็นสาวสะพรั่งเย้ายวนกว่า นางไม่เชื่อหรอกว่าหากฮ่องเต้จินหงซีกลับมาและพบว่ามีสตรีเปลื้องผ้านอนทอดกายซุกซ่อนอยู่บนเตียง เขาจะไม่เกิดอารมณ์กำหนัดขึ้นมา เจินผิงหมายมั่นด้วยความกระหยิ่มใจนำถาดอาหารสำรับวางลงบนโต๊ะกลางโถงจากนั้นก็ก้าวเข้าไปยังห้องนอนซึ่งอยู่ในสุดในกระโจม แต่ว่ายังไม่ทันได้ลงมือปลดเปลื้องอาภรณ์ตนเองสองเท้าของเจินผิงพันชะงักค้างฉับพลันเมื่อเห็นหวานหนิงนอนหลับสงบนิ่งอยู่บนเตียงถือว่าการเจ็บปวดเดิมๆจะกำเริบขึ้นมาอีกเจินผิงย้อนนึกไปถึงช่วงเวลาที่ตนเองเคยกลั่นแกล้งหวานหนิงยามเจ็บป่วยสมัยวัยเยาว์เมื่อขบคิดมาถึงตรงนี้ริมฝีปากพลันเผยรอยยิ้มชั่วร้ายผุดพราย หวานหนิง หวานหนิง เจินผิงเอ่ยเรียกเสียงเบาเพื่อเป็นการยังเชิงแน่นอนว่าอีกฝ่ายเงียบกริบไร้การตอบสนองหญิงสาวจึงใจกล้าสาวเท้าเข้าไปยืนประชิดข้างเตียงเอื้อมมือลงอังปลายจมูก นางแพทย์สยาหวานหนิงไม่หายใจ ไม่สิใครจะหายใจอยู่ทว่าแผ่วเบาประหนึ่งร่างไร้วิญญาณเจินผิงไม่รั้งรอให้เสียเวลานางเอื้อมมือไปกุมอยู่ที่ลำคอของหวานหนิง ริมฝีปากสยะยิ้มแล้วเกรงฝ่ามือออกแรงบีบ ตายซะนางแพทย์สยาข้ากำจัดเจ้าก่อนประเดี๋ยวจะส่งลวนซี่ลงนรกตามไปเป็นเพื่อนพวกเจ้าคิดจะกำจัดข้าคิดล้มล้างราชวงศ์อย่างนั้นหรือไม่มีวันสำเร็จหรอก <laughs> อย่างเกรี้ยวกราดด่าทอได้ไม่ทันไรเจินผิงกลับพบว่าลำคอของตนเองถูกฝ่ามือใหญ่แข็งแรงข้างหนึ่งปาดเข้ามาตะครุบแน่นแล้วกระชากนางออกห่างจากร่างที่นอนอยู่บนเตียงอย่างรุนแรงร่างของนางถูกชูขึ้นกลางอากาศปลายเท้าลอยเหนือพื้นเจินผิงเริ่มขาดอากาศหายใจทางร่างดิ้นพล่านสองตาแดงก่ำเหลือกถลน หญิงสารเลวช่างขวัญกล้าเทียมฟ้าอย่างยิ่งบังอาจทำร้ายหูหญิงของข้า หวันเอี้ยนเหอเจี้ยนคำรามก้องในตาดำมืดไร้ประกายราวปีศาจจ้องมองเจินผิงอย่างเยียบเย็น ฝ่าบาทได้ได้ได้โปรดหม่อมหม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจ เจินผิงถูกฝ่ามือใหญ่บีบลำคอจนเอ่ยพูดออกมาอย่างยากลำบากพยายามร้องขอชีวิตจากปีศาจร้ายแต่ว่ายามนี้หวันเอี้ยนเหอเจียนคลุ้มคลั่งสติแตกไปแล้วปากกายอำมหิตแข็งกร้าวมุ่งหมายจะฆ่าคนที่บังอาจคิดทำร้ายภรรยาของเขาให้ตายด้วยมือตนเองเจินผิงดิ้นทุรนทุรายหายใจไม่ออกอยู่กลางอากาศหวาดกลัวจนน้ำตาไหลนองหน้าลมหายใจเริ่มขาดเป็นห่วงๆในตอนนี้นางประจักษ์แจ้งแล้วว่าฮองเต้จินหงซีดุร้ายป่าเถื่อนแท้จริงดังคำเล่าลือเขาอ่อนโยนกับภรรยาของเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นนางไม่ควรเข้ามาที่นี่ เสียงเอะอะจากกระโจมหลวงดังลั่นมาถึงกระโจมของหวานหนิงตัวจริงที่อยู่ข้างกันเด็กสาวใจประวัติถึงมารดาผุดลุกขึ้นจากเตียงคว้าเสื้อคลุมมาสวมแล้ววิ่งไปที่กระโจมหลวงทันทีคันวิ่งฝ่าทหารยามสองคนหน้ากระโจมเข้ามาถึง ภาพที่เห็นทำเอาเด็กสาวเบิกตาด้วยความตกใจ ฝ่าบาททรงทำอะไรเพคะ หวานหนิงร้องถามนางโกรธเกลียดเจินผิงก็จริงแต่ไม่เคยคิดประหัตประหารอีกฝ่ายจนถึงตาย มารดาของเจ้าวิญญาณหลุดออกจากร่างอีกแล้วหญิงสารเลวผู้นี้บังอาจบุกเข้ามาบีบคอมารดาเจ้าหวังฆ่าให้ตาย หวานหนิงสดับรับฟังดังนั้นอาการตื่นตกใจพลันสลายหายไปราวหมอกควันยามนี้ในตางดงามของนางดำมืดไร้ประกายไม่ต่างจากหวานเอี้ยนเหอเจียน เช่นนั้นฝ่าบาทก็ลงมือเถิดผู้ใดบังอาจทำร้ายเสด็จแม่ของข้ามันผู้นั้นต้องตาย ยังไม่ทันที่เจินผิงจะใคร่ครวญว่าวิญญาณผู้ใดจะหลุดออกจากร่างกระดูกต้นคอของนางก็ลั่นดังกรอบลิ้นจุกปากดวงตาเบิกถลนคอหักตายคามือฮ่องเต้แคว้นจิน ทหารไปตามจ่าชัยมาพบข้า หวานเอี้ยนเหอเจี้ยนตะโกนสั่งจากนั้นก็โยนร่างไร้วิญญาณของเจินผิงลงกับพื้นราวกับเศษผ้าขี้ริ้วเก่าขาดผืนหนึ่งหวานหนิงมองดูศพของเจินผิงด้วยสายตาเยียบเย็นมุมปากยกยิ้มบางเบาหากฝ่าบาทผู้นี้เข้ามาพบช้าไปเพียงเสี้ยวลมหายใจร่างนี้อาจถูกคนชั่วทำลายจนมารดาของนางไม่สามารถกลับเข้าร่างได้ดังนั้นเจินผิงได้รับผลกรรมเช่นนี้ก็นับว่าสาสมแล้ว ครู่ต่อมาจ่าชัยที่ไม่ได้ติดตามกองทัพไปกลำศึกก็มาถึงเมื่อเห็นศพองค์หญิงใหญ่แห่งต้าซ่งนอนตายอยู่ในกระโจมหลวงก็พอปฏิปต่อเรื่องได้เกรงว่าสตรีผู้นี้คิดปีนเตียงฝ่าบาทแล้วกระมังสมควรแล้ว ลากศพไปตัดคอแล้วส่งหัวของนางไปเป็นเครื่องบรรณาการแก่ฮ่องเต้ตาซ่ง พะยะค่ะฝ่าบาท จ่าชัยรับพระบัญชาเสร็จก็เดินออกไปเรียกทหารสองคนจากเบื้องนอกมาแบกศพออกไปตัวเขาก็เดินตามออกไปเช่นกัน เพียงแต่หางตาอดเหลือบไปมองบนเตียงเสียไม่ได้ฝ่าบาทอาละวาดเสียงดังคลึกโครมทะลุท้องฟ้าป่านนี้เหตุไฉนท่านแม่ทัพเจ็ดยังนอนหลับราวกับไม่ได้ยินเสียงอย่างนั้นถึงขั้นศพเข้ากับพระเนตรคมดุเข้าจ่าชายรีบถอนสายตากลับและสาวเท้าเดินออกไปอย่างรวดเร็ว ผู้อื่นออกไปหมดแล้วเหลือเพียงบุตรสาวของภรรยา หวันเอี้ยนเหอเจียนมิอาจขับไล่นางออกไปได้จึงแสร้งทำเป็นมองไม่เห็นแล้วเดินกลับไปนั่งลงข้างเตียงดังเดิมหวานหนิงเห็นดังนั้นก็เดินกลับไปนั่งลงโต๊ะตัวเดิมที่นางเคยนั่งรอเมื่อครั้งก่อนคุณคิดในใจอย่างกลัดกลุ้มระยะนี้มารดาของนางวิญญาณหลุดออกจากร่างถี่เหลือเกินหากเป็นเช่นนี้ต่อไปจะส่งผลกระทบต่ออวัยวะภายในหรือไม่เด็กสาวคิดกังวลไปเรื่อยเปื่อยจวบจนสายตาพลันเลื่อนไปเห็นฮ่องเต้แคว้นจินกำลังบีบนวดฝ่าเท้ามารดาของนางเข้าพอดี เขาเป็นถึงบุรุษผู้ยิ่งใหญ่แต่กลับทำเรื่องประเภทนี้โดยไม่คำนึงศักดิ์ศรีแต่อย่างใดช่างน่านับถือจริงๆหวานหนิงอดคลี่ยิ้มออกมาไม่ได้ เวลาผ่านพ้นไปเรื่อยๆกระทั่งผ่านพ้นยามอินรวงเข้าสู่ยามเหมาหวัดเอี้ยนเหอเจียนนั่งอยู่ข้างเตียงบีบมือภรรยารอเขาอย่างลุ้นระทึกส่วนหวานหนิงนั้นเดินไปมาวุ่นวายระหว่างข้างเตียงกับหน้าประตูกระโจม ฝ่าบาทฟ้าสางแล้วดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วเพคะ หวานหนิงวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาดวงตาจับจ้องใบหน้าภรรยาอย่างคาดหวังรอคอยผ่านไปหนึ่งเคอสองเคอสามเคอจวบจนผ่านไปหนึ่งชั่วยามร่างที่นอนที่อยู่บนเตียงก็ไม่มีท่าทีว่าจะฟื้นคืนกลับมาหัวใจของหวานเอี้ยนเหอเจียนแล้วหวานหนิงเริ่มดำดิ่งลงเรื่อยๆโดยเฉพาะหวานเอี้ยนเหอเจียนที่หัวใจบีบรัดหดเกร็งขึ้นทุกขณะ หุยหินพวกเรารอเจ้านานแล้วเจ้ารีบกลับมาเถิด น้ำเสียงทุ้มเอ่ยออกมาอย่างสั่นเครือลางสังหรณ์บางอย่างเริ่มแผ่ซ่านกัดกินจิตใจ จนกระทั่งเที่ยงวันผ่านผ่านทุกอย่างยังคงสงบนิ่งเช่นเดิมนี่เป็นครั้งแรกที่ผ่านเวลาฟ้าสางไปแล้วแต่วิญญาณของหยางฟานอี้ยังไม่กลับเข้าร่างหวานเอี้ยนเหอเจียนเริ่มรู้สึกว่าสติสัมปชัญญะของตนเองเริ่มลดน้อยลงถอยลงทุกที เหตุใดครานี้เสด็จแม่ยังไม่ฟื้นขึ้นมาเสียที หวานหนิงเริ่มใจเสียน้ำตาที่เก็บกักอยู่ภายในเอ่อคลอออกไปนางมองออกไปเบื้องหน้าคาดว่าฮ่องเต้จินสงซีกำลังล่ำให้เช่นกัน แม้เขาจะนั่งก้มหน้าสงบนิ่งหากแต่หลังไหลกลับไหวสะท้าน ในขณะที่ภายในห้องถูกปกคลุมด้วยความเศร้าตมเงียบงันทหารยามก็เข้ามารายงานว่าจามินมารอเข้าเฝ้าอยู่หน้ากระโจมสติของหวัดเอี้ยนเหอเจียนกลับคืนเล็กน้อยเมื่อนึกได้ว่าจามินติดตามทัพบุกโจมตีด่านเทียนกวนด้วยเขาห่อตะบึงอาชากลับมาเพียงผู้เดียวเช่นนี้ เกรงว่าจะมีข่าวการศึกมารายงาน ให้จามินเข้ามารอที่โถงรับรอง หวานเอี้ยนเหอเจียนบอกทหารยามเสร็จก็ลุกขึ้นเดินมากับกับหวานหนิง ฝากเจ้าดูแลนางสักครู่ จากนั้นร่างสูงใหญ่ก็เล็งก้าวออกไปยังโถงรับรองรายงานมา จาหมิ่นเงยหน้าขึ้นมองฝ่าบาทเห็นสีพระพักตร์เคร่งเครียดอย่างที่ไม่อาจเคร่งเครียดมากไปกว่านี้ได้อีกแล้วนึกชะงนสงสัยหากแต่ไม่กล้าทูลถามจึงรีบรายงานเรื่องสถานการณ์ศึกกราบทูลฝ่าบาทบัดนี้กองทัพของเรายึดด่านเทียนกวนได้แล้วพะยะค่ะฝ่าบาทใช้ทำอย่างไรต่อไป นี้เช่นนั้นก็รื้อถอนค่ายทหารที่นี่ แล้วให้ทุกคนเร่งเดินทางไปสมทบกับกองทัพใหญ่ที่ปักหลักที่ด่านเทียนกวนเมื่อไปถึงครบถ้วนแล้วให้เคลื่อนทัพตามแผนศึกกลเดิม บุกโจมตีเมืองเปี้ยนจริงทันที แล้วฝ่าบาทและพะยะค่ะ เราหูหินและหลวนซีมีบางเรื่องต้องไปจัดการจึงต้องลอบเข้าเมืองเปี้ยนจริงไปก่อน รับด้วยเกล้าพะยะค่ะกระหม่อมจะเร่งให้ทหารรื้อถอนกระโจมเดี๋ยวนี้ หลังหารือกับจามินเสร็จสิ้นหวานเอี้ยนเหอเจียนกลับเข้ามาในห้องนอนอีกครั้งแล้วกล่าวกับหวานหนิงว่า ข้าจะพามารดาเจ้ารอไปที่ถ้ำปริศนาเดี๋ยวนี้ เจ้าพร้อมจะนำทางหรือไม่บางทีวิญญาณของนางอาจอยู่ที่นั่นพวกเรารั้งรออีกไม่ได้แล้ว หม่อมฉันพร้อมเสมอเพคะ ขบวนของหวานเอี้ยนเหอเจียนออกเดินทางล่วงหน้ามาก่อนโดยที่ค่ายทหารยังรื้อถอนไม่เสร็จชายหนุ่มควบอาชาโอบอุ้มร่างไร้วิญญาณของภรรยาอยู่ด้านหน้าส่วนหวานหนิงควบอาชาอีกตัวติดตามอยู่เบื้องหลังอาชาทั้งสองทำความเร็วได้ไม่ดีนักเนื่องจากหวานหนิงยังขี่อาชาได้ไม่คล่องแคล่วแต่อย่างน้อยพวกเขาก็ไร้กังวลใจเนื่องจากอาณาเขตบริเวณนี้ล้วนถูกกองทัพจีนยึดครองไปหมดแล้วอันที่จริงรอให้กองทัพจีนตีเมืองเปี้ยนจิงแตกพ่ายแล้วค่อยเดินทางไปที่ถ้ำก็ได้แต่ผู้ใดจะร่วงรู้ว่าฮ่องเต้ตาซ่งจะซุกซ่อนกลอุบายอะไรอันยืดเยื้อเอาไว้หรือไม่หวานเอี้ยนเหอเจียนไม่ต้องการวางเดิมพันให้เสียเวลาอีกเขาต้องการให้หยางฟานอี้กลับมาให้เร็วที่สุดแม้ไม่รู้ว่าพานางไปที่ถ้ำแห่งนั้นจะคลี่คลายทุกอย่างได้หรือไม่ทั้งหมดคงต้องลองเสี่ยงดูดังนั้นเขาจึงเลือกใช้เส้นทางลับส่วนกองทัพหลักก็ให้บุกโจมตีกำแพงเมืองทิศอุดรเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ หลังจากข้ามแม่น้ำฮวงเหอมาได้อาชาทั้งสองตัวก็มุ่งหน้าอ้อมไปทางทิศบุรพาตามที่หยางฟานอี้ได้บอกกล่าวเอาไว้ทว่าฮอตะบึงมาได้ระยะหนึ่งจู่ๆขบวนของพวกเขาก็ถูกบุรุษผู้หนึ่งควบอาชามาขวางเอาไว้ หวานเอี้ยนเหอเจียนใช้มือข้างหนึ่งกระตุกบังเหียนหยุดม้าก่อนจะสะบัดด่าออกมาด้วยความเดือดดาล สวะผู้ใดกันอยากตายนักหรือ บุรุษผู้นั้นไม่ตอบแต่เปิดหมวกคลุมศีรษะออก ใต้เท้าเฉินเป็นหวานหนิงที่อุทานตกใจหวานเอี้ยนเหอเจียนขมวดคิ้วเหลือบมองคนทั้งคู่เล็กน้อยหากภรรยาของเขาไม่ให้ความสำคัญกับหนุ่มสาวคู่นี้เขาคงบั่นคออัครเสนาบดีแห่งต้าซ่งไปนานแล้ว ข้าเห็นกธิดาบุญธรรมจึงไว้ชีวิตเจ้าแต่เจ้าก็ยังรนหาที่ตายจนได้ หวานเอี้ยนเหอเจียนเข็นเสียงเหี้ยมเกรียมกระหม่อมหาได้เป็นไส้ศึกและไม่คิดสอดมือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการศึกเพียงแต่ไม่อาจปล่อยวางองค์หญิงหนวนซีได้ ไม่ว่าอย่างไรก็ขอบากหน้ามารนหาที่ตาย ฝ่าบาทก็ไม่อาจปล่อยวางองค์หญิงหวานหนิงได้เช่นกัน ขอฝ่าบาททรงเข้าพระทัย ขณะพูดเฉินเนี่ยเหลือบมองร่างภายใต้เสื้อคลุมตัวใหญ่ที่ฮ่องเต้จินหงซีโอบอุ้มแนบอกอย่างทนุถนอม เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับองค์หญิงหวานหนิง แต่เกรงว่าสถานการณ์ไม่สู้ดีนัก หวานเอี้ยนเหอเจียนโดนคนหนุ่มยอกย้อนถึงกับสูดลมหายใจเข้าลึกและบดกรามแน่น แต่ก็ทำให้เข้าใจอีกฝ่ายเพิ่มขึ้นหลายส่วน พอหากให้เขาตัดใจจากภรรยา เขาก็ทำไม่ได้เช่นกัน หวานหนิงถอนหายใจยาว ชักมาก้าวขึ้นมาเบื้องหน้า ทำไมท่านถึงดื้อรั้นเช่นนี้ ข้าบอกแล้วว่าข้าไม่กลับไปกับท่าน ข้ามีเรื่องต้องทำมากมาย เจ้าอยากทำก็ทำไป จะฆ่าคน จะล้มล้างราชวงศ์ก็ทำไป ให้ข้าอยู่เคียงข้างเจ้า คอยช่วยเหลือเจ้าไม่ได้หรือ เฉินเนี่ยกล่าวออกมาอย่างเด็ดเดี่ยว แม้เด็กสาวจะอำมหิตมากเล่ห์เพียงใด แต่ว่าเขากลับรักใคร่นางที่เป็นแบบนี้ และที่สำคัญเขามั่นใจว่านางต้องมีเหตุผลของตนเอง ในเมื่อนางเลือกจะไม่หวนกลับไปอีกแล้ว เช่นนั้นเขาก็จะเป็นฝ่ายติดตามนางเอง นางอยู่ที่ไหน เขาก็จะอยู่ที่นั่น ส่วนเรื่องทางบ้านนั้นมิต้องเป็นห่วงกังวลแต่อย่างใด เนื่องจากภายหลังที่เขาออกจากเมืองหลวง พบเข้ากับกองทัพจีนอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร เขาก็พอจะคาดเดาชะตากรรมของต้าซ่งได้ ก่อนหน้านี้จึงเขียนจดหมายแจ้งให้มารดาและครอบครัวหลีภัยออกจากเมืองหลวงลงใต้ไปเงียบๆ อีกอย่างฮ่องเต้ซ่งจงเหรินอ่อนแอ และก็ขลาดเขลา ไม่ว่าช้าหรือเร็วเรื่องราว ก็ต้องดำเนินมาถึงวันนี้ ข้าไม่ต้องการลากผู้อื่นลงน้ำคลำทับไปด้วย หวานหนิงยังกล่าว สีหน้าเบื่อหน่ายเต็มทน ทว่าเฉินเนี่ยกลับทำหน้าหนาไม่สนใจ เจ้าไม่ต้องลาก ข้าเต็มใจกระโดดลงไปเอง เหมือนอย่างที่เต็มใจ กระโดดลงไปช่วยเจ้าในสระน้ำวันนั้น จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ